โอ้
สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวดรีมเวิลด์นะครับ
โอ้วันนี้คนเยอะไหมครับ
เยอะมากครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ยังไม่ได้เล่นเลยครับจะสนุกได้ไงครับ
เดี๋ยวก็เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวไหมครับ ครับวันนี้มาอยู่ที่ดรีมเวิลด์น้องโอทีไม่มาครับวันนี้น้องโอทีไม่มาคุณพ่อมาคนเดียวครับมาเที่ยวดรีมเวิลด์เด้อ
มา
เอ้า มาด้วย ขาดไม่ได้ครับขาดไม่ได้ต้องมาด้วยกันไอ้จ๊ะวันนี้มาเที่ยวดรีมเวิลด์เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกครับ
เจ๊มองมองมองยายแนนแล้ว เจ๊คะ หนึ่งสองสาม เจ๊ดูดีๆเดี๋ยวเอาอีกเอาอีกหนึ่งสองสาม
ยังไม่ได้
พอเป็นอย่าง นั่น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 
ครับมาอยู่ที่ดรีมเวิลด์เด้อพี่น้อง เข้ามาอยู่ที่ดรีมเวิลด์เข้ามาถึงแล้วครับผมวันนี้น้องโอที ไปเข้าห้องน้ำ เก็บภาพบรรยากาศในงานที่ดรีมเวิลด์ ก่อนที่จะไปเที่ยวนะครับผู้คนหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายเด้อเมื่อนี้ ในรอบเช้าครับเป็นวันหยุดเนาะ บรรยากาศดีพี่น้อง รถหลายๆเมื่อนี้ มาเที่ยวดรีมเวิลด์กันครับผมบรรยากาศชิลๆบรรยากาศฝนตกเมื่อนี้ คนเยอะ เที่ยวสวนสนุกกันครับผม เอ้าไม่รู้เหรอเอาวันนี้น้องทีมาเที่ยวดรีมเวิลด์ครับผม เรากำลังเข้าไปในดรีมเวิลด์เด้อ เดี๋ยววันนี้จะไปขี่รถไฟเหาะกันไหม เอาไหมเอาสนุกสนานอยู่ที่ดรีม
ว่าหัวน้องพีตาน้องพี
เข้าดรีมเวิลด์ดรีมเวิลด์วันนี้เที่ยวกันสนุกสนานเลยครับผมอ้าวน้องทีโอ้ย ไปครับไปกัน
มันสวยอยู่นะถ่ายคู่นี่เรา
อยู่ที่ดรีมเวิลด์ครับ เดี๋ยวนางานต่อไปข้างหน้าครับผม
สวย
เข้ามาสู่ประตูดรีมเวิลด์แล้วครับผม เราเดินเข้ามาแล้วครับ โอ้โห ไปกันแล้ว อ้าวเดินคนเดียวเลยครับวันนี้ ได้โอกาสเข้าดรีมเวิลด์มาคนเดียวเลยที่นี่ <laughs> เอาน้องโอทีอยู่ไหนไม่รู้นั่นนะกับคุณแม่ถ่ายรูปเซลฟี่กัน เจอ บอยบ่ทันได้เปิดกล้องดีเลย
เอ้ย ไปถามแม่วูที่เข้ามาแล้วอ่ะ
เอ้า มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ น้องทีมาเที่ยวดรีมเวิลด์ครับผม น้องทีอยากจะไปเล่นเครื่องเล่น โอ้โห น้องทีไปดูดิ
มันเอาบัตรเข้าไปถิ่มแหม บัตรเข้าอะเนี่ย
โอ้ย ไอ้ยาน้องทีพ่นควันแล้วเหรอ ฮะ โอ้โห
มาที่ มาที่
โอ้โห หมอกควันมาแล้วครับผม ที่ไหนได้ละออง ละออง ละอองควันครับ เออ สวยงามครับที่ดรีมเวิลด์ครับผม วันนี้เรามาเที่ยวกันนะครับ เด็กๆก็ชอบ ผู้ใหญ่ก็ชอบ <laughs> เออ เรามาแบกโลกกันดีกว่า นี่ โอ้โห มองเห็นอะไรไหมครับนี่ น้องทีอยู่ไหนไม่รู้นี่ โอ้โห
เห็ดด้วย น้องเห็ดด้วย น้องเห็ดด้วย
ตื่น ตื่น ตื่นได้หรือ นอนดี ดอกทานตะวัน บ่ต้องไปเที่ยวไกล ดอกทานตะวันอยู่นี่ก็มี
คุณทุกท่านครับ วันนี้เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ขอเชิญทุกท่านชมขบวนพาเหรด The Color of the World ซึ่งจะทำการแสดงบริเวณรอบทะเลสาบ ขอเชิญทุกท่านที่สนใจชมการแสดงได้เวลา 15
อีกนิดนึง ขอความรัก
โอ้มีน้ำตกด้วยเหรอ
สนุกอยู่
รับลมชมวิวเขาบอก
มันไป
รับลมชมวิวกันมาดิ นี่ไปนั่งรับลมชมวิวน้องพี่ของหน้าหน่อย
เฮ้ยอันนี้บอก
ลมชมวิวกันครับ
ขึ้นไปแถวแถวขึ้นดีกว่า
นี่นี่มองนี่พ่อเตี้ยนี่นี่มองนี่
นี่นี่นี่พี่ใหญ่
นี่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 ละ
โอ้ของเล่นมากมายแล้วเนี่ยเอาละ เมื่อกี้น้ำแดงมาถึงนี่เมื่อกี้เลยนะ
นี่เอาละนี่นะ
เราลงชมวิวกันแบบสบายสบาย อ่ะอะไรน้องพี่ทำได้ไหม โอ้โห
ที่เรา
เที่ยวสวนสนุกกันครับผมเมื่อนี้
อันนี้เดี๋ยวมาหรือยัง
มาแล้วแรกแรกเลยอันไหนโอ้ยยังอันนี้คือยังพ่อเตี้ย
แกเชื่อมันคือทั้งไหน
โอ้อันนี้มันล่องแกงเหรอ เนาะ
โอ้
การเราหล่นลงหมดแล้ว เห็นการเราลงในบ้านเอ้า ไป
บ่เอาหรอกพ่อเตี้ยบ่เอาเปียก
มันลูกเปียกมันเป็นไข่
นี่ไงนี่ไงนี่มาแล้วเดี๋ยวนะ เอออ๋อไอ้ที่กลมๆนี่เหรอ โอ้นาคีด้วยนะ เออ ถึง slow motion เลย
มันต้องเลย
รถไฟรถไฟรถไฟมานั่งดูรถไฟ คิว มาดูห่านตัวเบ้อเร่อเลย
นะคะสอบถามกันได้ค่ะปลากระป๋องได้
ปกตินึกว่าห่านคู่นี่ห่านสามตัว
เกมเดียวเนี่ยนะคะตั้งแต่ของ
สามตัวครับผม ของเล่นนะบางที
ได้นะคะ
เป็นของเล่นอันนี้ปลาโป่ง
เดี๋ยวพ่อพาหนูออกมายิงปืนเลยนะ
ได้ครับผมมีปลาโป่งด้วย เป็นที่สูงแต่วันนี้ได้ขึ้นแน่ๆครับ น้องทีขึ้นไหมน้องที ขอถามหน่อยครับ ตื่นเต้นไหมครับ เข้ามาดรีมเวิลด์ตื่นเต้นไหมครับ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกครับ
โอ้คนเยอะไหมครับ
เยอะมากเลยครับ เป็นพันเป็นแสนครับ
โอ้โหเป็นพันเป็นแสนเลยเหรอ โอ้โหวันนี้อากาศเป็นยังไงบ้างครับทั้งแดดทั้งฝนเหรอ ฝนตกหยุดไปแล้วนะ
เข้ามาแล้ว
ตื่นเต้นอะไร เข้ามาถึงเริ่มถึงงานแล้วครับผมตุ๊กตาตุ๊กตา ตรงนี้ ของเล่นเยอะแยะมากมายครับ เรามาเล่นของเล่นกัน เฮ้ย ของเล่นเยอะแยะมากมายเลยครับ
ไปครับ